ลดน้ำหนักแบบ ไอ เอฟ นะครับ โดยที่กินวันละ หนึ่ง มื้อนะครับนะ ดีไหมนะครับ ทำยังไงนะครับ มีอะไรที่ต้องระวังบ้างนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิต คิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ สำหรับที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ คือหลายคนบอกว่าอยากลดน้ำหนักเร่งด่วนนะหมอหนึ่ง แล้วเคยได้ยินมาว่ามันมีการทำ ไอ เอฟ แบบที่กินแค่วันละหนึ่งมื้อเลย หรือที่หลายๆคนเคยได้ยินว่าเราเรียกมันว่า OMAD นะครับ โอ เอ็ม เอ ดี นะครับ หรือ One Meal a Day อ่านะครับมันดีไหมนะครับนะแล้วจะทำให้ระบบเผาผลาญพังหรือเปล่ามีข้อควรระวังอะไรบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปฟังคลิปนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหมอหนึ่งนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube หรือ TikTok นะครับนะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและก็การลดน้ำหนักนะครับคราวนี้ย้อนกลับมานะครับถ้าเราจะลดน้ำหนักเนี่ยใครที่เคยดูคลิปอื่นๆของหมอหนึ่งมาแล้วเนี่ยจะรู้ว่ามันมีเทคนิคจริงๆเนี่ยมีอยู่แค่สามขั้นตอนที่คุณต้องทำเท่านั้นเองหนึ่งคือเรื่องของสารอาหารหมอหนึ่งเอาเรื่องของสารอาหารขึ้นก่อนเลยเพราะมันสำคัญที่สุดนะครับนะว่าคุณจะกินโปรตีนยังไงน้ำหนักเท่านี้กินแป้งเท่าไหร่กินไขมันแบบไหนนะครับนะส่วนถัดมานะครับคือส่วนที่สองคือเรื่องของการจัดเวลาการทานเคยพูดไปแล้วนะครับว่ามีงานวิจัยออกมาเลยนะครับว่าร่างกายของคนเราเนี่ยจะใช้พลังงานอยู่จากสองแหล่งด้วยกันคือหนึ่งใช้น้ำตาลกับแป้งสองคือใช้ไขมันคราวนี้เนี่ยอาหารส่วนใหญ่ที่คนเรากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีแป้งกับน้ำตาลเป็นส่วนประกอบอยู่แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเรามีแป้งกับน้ำตาลเป็นส่วนประกอบเนี่ยมันจะเอาน้ำตาลกับแป้งมาใช้เป็นพลังงานก่อนแล้วส่วนที่ใช้ไปหมดจะเอาไปสะสมเป็นไขมันดังนั้นในช่วงที่คุณใช้ชีวิตหมอหนึ่งสมมุติง่ายๆเนาะว่าคุณตื่นแปดโมงเช้าแล้วคุณเริ่มกินตั้งแต่แปดโมงเช้ากินเที่ยงกินสี่โมงเย็นกินสองทุ่มเที่ยงคืนคุณก็กินอันเนี้ยหมายความว่าร่างกายเนี่ยจะใช้พลังงานจากสิ่งที่คุณกินเข้าไปตั้งแต่แปดโมงเช้ายันเที่ยงคืนเลยหมายความว่าช่วงที่ร่างกายของคุณเนี่ยได้ใช้พลังงานสะสมหรือไขมันที่สะสมอยู่นั่นแหละก็คือมีแค่ช่วงที่นอนคือเที่ยงคืนถึงแปดโมงเช้าซึ่งเป็นระยะเวลาแค่แปดชั่วโมงเท่านั้นซึ่งถามว่ามันเพียงพอไหมมันไม่เพียงพอต่อการที่จะเอาไขมันมาใช้ได้ดีจนทำให้คุณลดน้ำหนักได้ลดไขมันได้นะครับเพราะงานวิจัยบอกว่าจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยสิบสองชั่วโมงถึงจะเริ่มเจอว่าร่างกายเอาไขมันสะสมมาเผาผลาญอ่าดังนั้นก็เลยมีคนคิดว่าเฮ้ยถ้าหยุดกินสิบสองชั่วโมงเช่นกินแปดโมงเช้าหยุดกินสองทุ่มแล้วให้หลังสองทุ่มจนถึงแปดโมงเช้าอีกวันนึงกินแต่น้ำเปล่าเพื่อให้ร่างกายเนี่ยใช้พลังงานจากไขมันสะสมก็น่าจะดีเนาะแล้วถ้าสมมติว่าเราหยุดให้นานกว่าสิบสองชั่วโมงได้ไหมบางคนก็เลยเริ่มหยุดสิบหกชั่วโมงหรือที่หลายๆคนเคยได้ยินว่ามันเรียกว่าการทำ ไอ เอฟ สิบหกทับแปด คือหยุดกินสิบหกชั่วโมงแล้วกินแปดชั่วโมงบางคนก็เลยคิดอีกว่าเฮ้ยงั้นถ้าอย่างนั้นเราอดให้นานกว่าเดิมอีกได้ไหมจะได้ผอมลงกว่าเดิมเช่นอดสิบแปดชั่วโมงกินหกชั่วโมงบางคนอดยี่สิบชั่วโมงกินสี่ชั่วโมงจนถึงขนาดที่บางคนบอกว่าถ้าอย่างนั้นฉันกินวันละหนึ่งมื้อเลยได้ไหมคืออดยี่สิบสามชั่วโมงและกินแค่ชั่วโมงเดียวคือในหนึ่งวันกินแค่หนึ่งมื้อหรือที่เราเรียกว่า OMAD หรือ one meal a day เนี่ยนะมันดีไหมนะครับหมอหนึ่งก็ต้องย้อนกลับมาก่อนว่าการที่คุณจะลดน้ำหนักได้หรือไม่ได้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณอดนานแค่ไหนอย่างเดียวเท่านั้นนะเพราะมันมีสามขั้นตอนที่พูดไปถูกไหมคุณต้องรู้ก่อนว่าสารอาหารคุณเพียงพอไหมคุณต้องรู้ว่าเวลาการทานของคุณเนี่ยมันมีช่วงที่อดนานมากพอหรือเปล่าและสามระบบพลังงานของคุณเนี่ยมันแข็งแรงพอไหมเตาเผาพลังงานของคุณมันพอไหมนะครับซึ่งมันต้องอาศัยการออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อ สามอย่างต้องสัมพันธ์กันทั้งหมด ดังนั้นบางคนเนี่ยที่เข้าใจผิดๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นฉันทำ ไอ เอฟ แบบ ยี่สิบสามทับหนึ่ง แล้วกินวันละหนึ่งมื้อเลยแล้วกัน แล้วฉันต้องผอมมากๆแน่ๆเลย มันมักจะเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเสมอไป ถามว่ามันดีไหมมันดีนะครับในแง่สุขภาพแต่ไม่ควรทำนานด้วยเหตุผลที่ว่าคุณลองนึกภาพว่าถ้าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณไม่กินอะไรเลย ยี่สิบสาม ชั่วโมง แล้ว หนึ่ง ชั่วโมงคุณกิน โอกาสที่สารอาหารคุณจะไม่ครบมีเยอะมาก โดยเฉพาะสารอาหารที่เรียกว่าโปรตีนคือสารอาหารหลักในร่างกายมันจะมีอยู่สองอย่างคือสารอาหารที่ให้พลังงานนะครับ สารอาหารที่ให้พลังงานก็คือพวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน โปรตีนคือพวกเนื้อสัตว์ นมไข่ถั่วเต้าหู้เทมเป้ต่างๆ เวย์โปรตีนอะไรพวกนี้นะครับนะ ส่วนคาร์โบไฮเดรตคือพวกข้าวเส้นขนมปังนะครับ ผักหัวข้าวโพดเผือกมันฟักทองผลไม้อ่านะครับ กลุ่มนมนะก็เป็น carb เหมือนกัน แล้วก็พวกไขมันที่เป็นไขมันกับน้ำมัน แล้วก็มีพวกสารอาหารที่เป็นสารอาหารรองที่จำเป็นต่อร่างกายของคุณเหมือนกันแต่ไม่ได้พลังงานเช่นพวกวิตามินเกลือแร่ต่างๆ ดังนั้นการที่คุณกินแค่วันละหนึ่งมื้อโอกาสที่สารอาหารจะไม่ครบมีเยอะมากโดยเฉพาะโปรตีน ถ้าคุณไม่ใช่คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตนะครับนะคุณเป็นคนปกติเลย คุณควรจะต้องได้โปรตีนเนี่ย ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง เท่าของน้ำหนักตัว หนึ่งกิโล อย่างหมอหนึ่งหนักประมาณ เจ็ดสิบ นะครับหมอหนึ่งต้องได้โปรตีนประมาณ เจ็ดสิบ กรัมต่อวันเพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยยังสุขภาพดี เพราะฉะนั้นคนทั่วไปนะครับนะเขาก็จะแบ่งโปรตีน เจ็ดสิบ กรัมเนี่ยออกเป็น สองถึงสาม มื้อ มันก็จะทานได้ไม่ยาก แต่สำหรับคนที่กินวันละหนึ่งมื้อ ไอ เอฟ แบบ ยี่สิบสามทับหนึ่ง หรือกินแค่วันละมื้อเดียวเนี่ยต้องระวังมากๆ เพราะโอกาสที่จะกินโปรตีนได้มื้อเดียว เจ็ดสิบ กรัมมันเป็นไปได้ค่อนข้างค่อนข้างยาก เห็นภาพไหมนะครับ แต่ถามว่าทำได้ไหมก็พอทำได้นะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาในการทานค่อนข้างนานในหนึ่งมื้อนะครับนะ บางคนเขาเลยกินชั่วโมงนึงเนี่ยกว่าจะกินเสร็จถูกไหมเพราะว่ามันใช้เวลากินเยอะนะ โปรตีนมันเยอะมากที่ต้องกิน แล้วบางคนที่ระบบย่อยไม่ดีเนี่ย การกินโปรตีนเข้าไปอัดเข้าไปในมื้อเดียวเลย ก็จะทำให้การย่อยไม่ดี การดูดซึมไม่ดีนะครับนะ สารอาหารที่กินเข้าไปก็อาจจะได้ไม่ครบอีกเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นในคนที่กินหนึ่งมื้อบางทีเราจะไม่เรียกมันว่า ไอ เอฟ เลยนะ เพราะถ้าสารอาหารโดยเฉพาะโปรตีนไม่ถึงเราเรียกมันว่าการอดอาหาร ถามว่าระบบเผาผลาญพังไหม พังแน่นอนนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นถามว่าทำ ไอ เอฟ ยี่สิบสามทับหนึ่ง กินวันละมื้อหนึ่งทำได้ไหม ทำได้ แต่ไม่แนะนำให้ทำบ่อยนะครับ หมอหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นไปได้จะทำแบบนี้แค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งหรือสองสัปดาห์หนึ่งครั้ง บางเดือนทำแค่เดือนละหนึ่งครั้งด้วยซ้ำเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยได้เคลียร์ของเสีย การที่เรามีช่วงอดนานๆเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยมันจะได้เคลียร์ของเสียออกด้วยแต่ไม่ใช่ว่าทำแบบนั้นทุกวันนะครับ มันจะเป็นการลดน้ำหนักที่ค่อนข้างสุดโต่งมากเกินไป จนบางคนเนี่ยระบบเผาผลาญจะค่อยๆลดลง คือระบบเผาผลาญของคนเราเนี่ยมันจะปรับตามสิ่งที่เราทานนะ ถ้าคุณทานเยอะระบบเผาผลาญคุณก็จะเยอะ ถ้าคุณทานน้อยระบบเผาผลาญคุณก็จะน้อย ดังนั้นคนที่ทานวันละหนึ่งมื้อติดกันเป็นระยะเวลานานๆ มีโอกาสที่น้ำหนักนิ่งเร็วมากนะครับ ดังนั้นคุณควรจะต้องทานสารอาหารให้ครบ หมอหนึ่งถึงเน้นว่าสารอาหารสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่งก่อนเนาะ แล้วระยะเวลาการทานหรือการทำ ไอ เอฟ เนี่ย ถ้าเริ่มต้นสำหรับคนที่เริ่มต้นอดให้ได้อย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมง ถ้าใครที่เริ่มชินแล้วนะครับให้อดให้ได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ชั่วโมง หรือ สิบแปด ชั่วโมงประมาณนี้ เพื่อให้คุณยังมีระยะเวลาการทาน ถ้าคุณอด สิบหก ชั่วโมง คุณก็มี แปด ชั่วโมง เอาไว้แบ่ง สองสาม มื้อในการทานสารอาหารให้ครบถ้วน ถ้าคุณอด สิบแปด ชั่วโมง คุณก็ยังเหลืออีก หก ชั่วโมงใน หนึ่ง วันนะครับ เช่นอาจจะกินเที่ยงถึง หกโมงเย็น นะแล้วในนั้นก็แบ่งเป็นสองมื้อกินเที่ยงกินเย็นแล้วมื้อบ่ายๆก็เติมโปรตีนเข้าไปเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นการลดน้ำหนักที่ไม่ทรมานจนเกินไปนะครับและทำได้จริงเนาะก็น่าจะตอบคำถามที่หลายๆคนสงสัยได้ดีนะครับสำหรับใครนะครับที่ตอนนี้กำลังเริ่มต้นลดน้ำหนักหรือว่าลดน้ำหนักมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้หมอหนึ่งมีเปิดกลุ่มเรียนลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตนะครับใครที่สนใจสามารถดูรายละเอียดได้ที่อยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับหรือว่าดูคลิปแนะนำที่อยู่ตอนด้านท้ายก็ได้นะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรที่สงสัยหมอหนึ่งก็จะมาตอบคำถามแบบนี้ให้อยู่เรื่อยๆนะครับและพบกันคลิปถัดไปนะครับ